มาแล้วค่ะ ฟองที่หนึ่งจ้า ฟองที่หนึ่งมาแล้วจ้าพ่อพ่อแม่แม่ ฟองที่สองค่ะ ฟองที่สองจ้า ฟองที่สามค่ะ ฟองที่สี่ค่ะ ไหลเลยจ้า ฟองที่สี่จ้า ฟองที่ห้าจ้า ฟองที่ห้าค่ะ มาลุ้นกันนะจ้าว่าจะได้กี่ฟอง ฟองที่หกจ้า ลูกกลมๆเลยค่ะ ฟองที่หกจ้า ฟองที่เจ็ดจ้า รัวๆเลยจ้า หลุมค่อนข้างลึก ลึกมาก ลึกจนขาเขาไม่ถึงอ่ะ ก็ถึงวาง แปดจ้า ฟองที่แปดค่ะ เก้าค่ะ สิบจ้า สิบแล้วจ้า สิบเอ็ดจ้า ใบนี้หนัก ใบนี้หนักมาก ใบนี้หนัก ใหญ่ด้วย สิบสองจ้า อึ๊บฟุบฟุบนี่ สิบสองค่ะ สิบสองแล้ว สิบสาม สิบสามจ้า มาลูกเบ่งมา มาเบ่งมาลูกมา ตั้งแต่เช้าแล้ว สิบ สี่จ้า สิบสี่ค่ะ สิบสี่ฟองแล้ว เบ่งมาเลย เบ่งมาเลยลูก สิบห้าจ้า สิบห้าค่ะ สิบหกจ้า สิบเจ็ดจ้า มารัวๆเลยลูกมาเลย เบ่งมาลูกมา เบ่งมา อืดสิบแปดจ้า สิบแปดค่ะ เอาให้เต็มแผงเลยนะลูกนะ สิบเก้าจ้า รอบที่แล้วยี่สิบสองฟองนะคะ สิบเก้าจ้า ตอนนี้ ยี่สิบจ้า อึ๊บ อืม นานนะลูกนี้นะน้อง ยี่สิบเอ็ดจ้า อีกฟองเดียวจะเท่า เดือนของหลุมเดือนที่แล้วแล้ว ยี่สิบเอ็ดแล้ว ยี่สิบเอ็ดแล้ว ยี่สิบสองจ้า เอ้ยเท่าของเดือนที่แล้วแล้ว ยี่สิบ สามจ้า พ่อพ่อก็ทายไว้ยี่สิบสี่นะคะดูนะพ่อทายไว้ยี่สิบสี่ มาแล้วมายี่สิบสี่ ยี่สิบสี่จ้าพ่อก็ทายไว้ยี่สิบสี่ฟอง พ่อเขาทายไว้ยี่สิบสี่ฟองเลยที่ อุ้ยอู้ อ่าง ยี่สิบสี่ หมดแล้วยัง หมดแล้วเหรอ ทำไมพ่อจะทายแม่นจัง น้อง มีอีกไหม เฮ้ยเฮ้ยเบ่งแล้ว เบ่งแล้ว มีไหม เบ่งสิลูกมีอีกไหม หมดแล้วไหม ขยับเริ่มขยับแล้วแสดงว่า จะหมดหรือไม่หมดเอาดูสิ พ่อทายทำไมทายแม่นจัง อันนี้ลูก เอา เบ่งมา ไอ้ยี่สิบห้าพ่อทายผิดแล้ว <laughs> ลูก ใบที่ยี่สิบห้าจ้า น้องเอาให้เต็มแต่ลูก เอาให้เต็มแผงเลย เนี่ยอีกห้าฟอง ไอ้เต็มแผงไข่ไปเลยลูก ขยับแล้วแสดงว่า หมดแล้วใช่ไหม แน่นะเห็นไหมเขาเริ่มขยับแล้วค่ะเขาจะ ถ้าเขาขยับแสดงว่าหมดแล้ว อืม เขาจะเอาขาตบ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  อืม ก็จะเอาขาตบ แล้วก็จะใช้ขาหลังกลบ เนียนมากเหมือนไม่มี ไม่มีถ้าเราไม่เฝ้าก็ไม่รู้เลยแหละว่ามีไข่อยู่ตรงนี้ เขาเช็คแล้วไข่เช็คไข่นะ แล้วเขาก็จะเมื่อกี้เขาขาตบนะ จะมาอีกเหรอลูก จะมาอีกเหรอ มาไหมเร็ว เร็ว มาอีก เอ้า มาไหม มาไหม ปิดแล้วเหรอ พอแล้วเหรอ พ่อทายยี่สิบสี่ฟอง ได้ทั้งหมดยี่สิบห้าจ้า ขุดตั้งแต่เช้า เสร็จบ่ายสามเกือบบ่ายสี่โมงเนาะ มีไหมออกอีกไหมลูก หืม ออกอีกไหมออกอีกไหมไหนดูจิ จะมีลูกหลงไหม แสดงว่ายังมี ยังมีเบ่งมาตะลูก เร็ว มีไหม มีไหม ขยับแล้วค่ะ แกขาขาก็จะตบ อาจจะเช็ค เนี่ยถ้าเราไม่เก็บแตกนะเขาจะขาตบเสร็จเนี้ยก็จะขาขาตบไข่ให้แน่นๆ ถ้าไม่เก็บไข่กระแทกกันก็แตก ก็ใช้ไม่ได้ อุ้ยขุดตั้งแต่เช้านะลูกนะเหนื่อยไหม อ่าทำการปิดหลุมแล้วจ้าพ่อพ่อแม่แม่จ๋า น้องมีตัง จะปิดหลุมแล้วจ้า ปิดไม่ปิดออกอีกไหม ออกอีกไหมลูก ออกอีกไหม ออกอีกไหมเก่งจริงๆเก่งจริงๆ เก่งมาก ออกอีกไหม หมดเหรอต้มล่ะ พ่อเขาไม่อยู่นะคะพ่อเขาไปอบรมที่กรุงเทพ ก็ทายไว้ว่ายี่สิบสี่ฟอง สรุปแล้วได้ยี่สิบห้าฟอง น้องจะปิดปากหลุมแล้ว ของเดือนที่แล้วได้ยี่สิบสองฟอง ของเดือนนี้ได้ทั้งหมด ยี่สิบห้าฟองจ้าพ่อพ่อแม่แม่จ๋า เกือบเต็มแผงจ้า พอเสร็จจาก น้องเรียบร้อยแล้วแม่ก็จะเอาไปใส่กล่องโฟมนะคะ ซื้อกล่องโฟมมาเตรียมไว้ให้เรียบร้อยแล้วแล้วก็ใส่น้ำลงไปสองแก้วค่ะ แล้วก็รอน้องอีกสามเดือนนะคะเจอกัน ว่าหลานจะติดกี่ฟองตอนนี้ รอบที่แล้วได้ยี่สิบสองรอบนี้ได้ยี่สิบห้าฟองจ้าแต่น้องยัง น้องยังต้องวางไข่อีกนะคะยังอีกหลุมหนึ่งค่ะ เว้นสักประมาณอีกประมาณ ประมาณสองเดือนค่ะหลุมหลุมต่อไปจะประมาณสองเดือนเขาก็จะมาวางอีกรอบหนึ่งค่ะแล้วก็จะหมดหมดหน้าเขาแล้วค่ะ เก่งมากๆนะก็จะปิด จะทำการปิดปากหลุมล่า ทั้งหมดยี่สิบห้าฟอง เก่งมาก ขุดค่อนข้างที่จะ ลึกลึกจนขาขาไม่ถึงอ่ะจนขาแบบไม่ถึงอ่ะเขาถึงวาง ไปพาไปดูข้างหน้า ปึ๊บ ดูดิเตรียมไว้ค่ะ กันแดดไว้ นี่ น้องได้ยี่สิบห้าฟองนะลูกนะ ยี่สิบห้าฟองเก่งมากๆเลย เออนั่นแหละ เดี๋ยวแม่ไปเอาไข่มาให้น้องก่อนนะ รอแม่แป๊บหนึ่งนะ นี่ค่ะลูกของน้อง ยี่สิบห้าฟองนะคะรอบนี้นะลูกนะเก่งมากๆเก่งมากๆเลยเดี๋ยวเจอกันมาดูซิมาลุ้นกันอีกทีว่าจะติดกี่ฟอง ลูกของน้องนะคะ ดูขุดพี่น้องเบื้องขุดนะจ๊ะ สุดยอดเลย เดือนที่แล้วของมุมนี้ นางไม่ขุดนะนางรู้ว่ามีไข่ตรงนี้ นางนึกว่ามีรอบนี้ขุดมุมนี้เสาเกือบหักเนาะเสาเกือบขาดเนาะเนาะ เสาไม้เขา เก่งเดี๋ยวมา มาดูเวลาเขากบนะคะก็จะทำการปิดปากหลุมค่ะ เดี๋ยวแม่ตาลก็จะปิดประตูให้น้อง นำโชคมาน้องมา มาเร็ว มาเร็วมา นะ น้องมานี่มามาใกล้ๆแม่นี่มาเร็ว มาเร็วมา มาเร็วมา ไม่นอนนะแม่แบกไม่ไหวมาใกล้ๆหน่อยได้ไหม เร็ว อุ๊บ อุ๊บอ้อย พี่มีตังเสร็จแล้ว น้องก็กลับคอกได้ ไม่งั้นน้องกวน หนัก สวัสดีครับได้เป็นพ่อคนละครับยี่สิบห้าฟองครับ ไอ้ ตกใจ ปิดเสร็จแล้ว แป๊บเดียว เก่งมากเหนื่อยไหมลูก เหนื่อยไหมมีตังเหนื่อยไหม ปิดเรียบร้อยเลยเก่งจริงๆเลย
สวัสดีค่ะ หลังจากที่น้องเต่าได้ฟักไข่ ยี่สิบห้า ฟองนะคะ เดี๋ยวน้องมะลิก็จะเอาไข่เต่าใส่ในกล่องโฟมและใส่น้ำสองแก้วนะคะ และเราก็จะเปิดดูอาทิตย์ละครั้งค่ะ
น้องอยู่ในนี้กี่เดือนคะ
สามเดือนค่ะ
รอบนี้ได้กี่ฟอง
ยี่สิบห้า ฟองค่ะ
ยกขึ้นไปเลยลูก ยกให้พี่ๆเขาดูหน่อยเร็ว นี่เลย วางเลยค่ะ วางได้ไหม วางในกล่องโฟมเลยลูก วางกล่องโฟมเลยค่ะ วางได้ไหม เบาๆค่ะ อ่า แล้วเราก็จะใส่น้ำลงไปในนี้นะคะ สองแก้วแล้วก็ปิดฝาให้สนิท แล้วก็สามเดือน
เจอกัน
เจอกันจ้า